Change for Good ริเริ่มเพื่อเปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งที่ดี ตอนเจ้าของที่ดินเข้ามามีส่วนร่วมในโครงการจัดรูปที่ดินได้ในขั้นตอนใดบ้าง การจัดรูปที่ดินเพื่อพัฒนาพื้นที่เป็นหนึ่งในงานพัฒนาเมืองที่กรมโยธาธิการและผังเมือง กระทรวงมหาดไทยนำมาใช้พัฒนาพื้นที่ให้สามารถใช้ประโยชน์ได้อย่างเหมาะสม โดยส่งเสริมให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมกับรัฐในการปรับปรุงและจัดโครงสร้างพื้นฐาน เช่น ถนนหนทาง ไฟฟ้า ประปา สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆที่ได้มาตรฐานให้เข้าถึงที่ดินทุกแปลง ช่วยแก้ปัญหาที่ดินตาบอด ทิ้งร้าง ไม่สามารถใช้ประโยชน์ได้ หลักการจัดรูปที่ดินและวิธีการต้องทำอย่างไรบ้าง มาดูกัน หลักการสำคัญของการจัดรูปที่ดินนั้นต้องเริ่มจากการมีส่วนร่วม การมีส่วนร่วมของเจ้าของที่ดิน ทั้งร่วมลงทุนและร่วมรับประโยชน์ที่เพิ่มขึ้น ซึ่งถือเป็นหัวใจที่จะทำให้งานจัดรูปที่ดินสำเร็จได้ โดยเจ้าของที่ดินจะมีส่วนร่วมตลอดกระบวนการ ตั้งแต่การยินยอมเข้าร่วมโครงการ และเมื่อเจ้าของที่ดินยินยอมเข้าร่วมโครงการแล้ว ก็จะเข้ามามีส่วนร่วมในการ 1. แสดงความคิดเห็นและความต้องการในการพัฒนาหรือใช้ประโยชน์ที่ดิน 2. ร่วมเสนอความเห็นในการวางผังโครงการ และแผนการดำเนินโครงการ รวมถึงค่าใช้จ่ายในการดำเนินโครงการ 3. ร่วมปันส่วนที่ดินของตนให้กับโครงการ เพื่อนำไปใช้เป็นพื้นที่ต่างๆในโครงการ 4. และยังสามารถเข้าร่วมเป็นคณะที่ปรึกษาโครงการ หรือร่วมประชุม เพื่อให้ข้อเสนอแนะในการบริหารโครงการ การกำหนดที่ดินแปลงใหม่และค่าชดเชย แผนการโยกย้าย และการพัฒนาโครงการได้ โดยเมื่อพัฒนาพื้นที่แล้วเสร็จ จะเป็นการกระจายผลตอบแทนให้ทุกคนอย่างเท่าเทียมกัน และนี่คือหนึ่งในวิธีการพัฒนาเมืองที่ทำได้ด้วยความร่วมมือจากเจ้าของที่ดิน และยังช่วยให้ประชาชนมีคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นอีกด้วย หากสนใจสามารถแจ้งความประสงค์ได้ที่สำนักงานโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดทั่วประเทศ กรมโยธาธิการและผังเมือง ยินดีให้บริการ เพื่อส่งเสริมให้เกิดการพัฒนาเมืองอย่างยั่งยืน การจัดรูปที่ดินเพื่อพัฒนาพื้นที่ พัฒนาพื้นที่ พัฒนาเมือง พัฒนาคุณภาพชีวิต สำนักจัดรูปที่ดินเพื่อพัฒนาพื้นที่ กรมโยธาธิการและผังเมือง กระทรวงมหาดไทย